มันอยู่ที่นี่ที่ไหนเล่าอันนี้ก็ไม่ใช่ โอ้ หมาโง่ของแม่ ต้อนรับเข้าสู่ช่องส้มมารีนะคะและคลิปที่หลายคนรอคอยมาแล้วค่ะนั่นคือคลิปเกี่ยวกับหมาของเรานะคะแนะนำสองตัวก่อนค่ะน้องเพตรานะคะหันไปมองกล้องนิดนึงหันไปมองกล้องนิดนึงเออต้องมีตัวล่อนี่น้องเพตรานะคะหมาคอกี้ของเราตัวแรกนะคะตัวเมียนะคะอายุสามขวบกว่าๆนะคะตัวที่สองค่ะน้องพอดมานี่เร็วน้องพอดหันหน้าไปหากล้องครับหล่อๆนิดนึงโชว์ความหล่อนิดนึงเพเพอย่าแย่งซีนสิพอตเตอร์อายุแปดเดือนนิดๆนะคะแปดเดือนนิดๆแต่ความแสบซ่านั้นอืมบอกเลยว่าสุดปังเป็นการอัปเดตพอตเตอร์ด้วยนะคะสำหรับใครที่แบบว่าน้องพอตเป็นยังไงบ้างล่ะคะพี่ส้มอยากให้ทำคลิปเกี่ยวกับพอตเตอร์กับเพตราจังเลยวันนี้ค่ะเราจะมาวัด IQ ความฉลาดของหมากันค่ะเราจะเอามาทดสอบ IQ ของหมาเรานะคะว่าสองตัวนี้เนี่ยยังไงความฉลาดระดับไอน์สไตน์ไหมหรือแบบโง่นะแต่อันเนี้ยเราพูดแบบคาดการณ์ของเราเลยนะเรารู้สึกว่าเพตราเนี่ยเป็นหมาที่ฉลาดพูดจารู้เรื่องเรียบร้อยเป็นหมาประเสริฐว่างั้นเถอะเป็นหมาที่ไม่เคยสร้างความวุ่นวายใจรำคาญใจอะไรทั้งนั้นเลยเพตราไม่กัดอะไรมั่วไม่เห่าอะไรมั่วซั่วจนเกินไปนะคะกับกำลังดีส่วนพอตเตอร์คือตรงข้ามตรงข้ามทุกอย่างเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันกัด iPhone แล้วเนี่ยมันใช่เรื่องไหมเนี่ยเนี่ยแต่พอตเป็นหมาที่ขี้อ้อนมากดื้อมากแล้วก็ขี้อ้อนมากด้วยนะคะเดี๋ยวเรามาลองดูความฉลาดแต่เราว่าพอตนี่ความฉลาดนี่คิดไม่ออกเหมือนกันนะว่ามันฉลาดไหมเพราะว่าบางครั้งมันก็ชอบทำอะไรโง่ๆนะเพตาถ้ามันถ้ามันแตกขึ้นมาเนี่ยหนูจะเกลียดลูกโป่งตลอดชีวิตเลยนะ ฮะหืมมันใช่ไหมเนี่ยเพเพ เพเพ เอาละค่ะวิธีที่หนึ่งนะคะคือการที่เราจะเอาผ้านะคะคลุมน้องหมาของเราแล้วจับเวลาดูค่ะว่าหมาของเราใช้เวลานะคะเท่าไหร่ในการที่จะแบบเอาตัวออกมาจากผ้าห่มหรือสะบัดผ้าห่มออกไปได้นะคะเพตามานี่มาเพตามานี่มาเพตามานี่มาเพตาเพตาขา กลัวอะไรเล่าไป ทำไมมันนิ่งอะ เพตา
แต่ไม่พยายามหน่อยเหรอ
เพตาขา ทำไมอะปกติเพตามันทำได้นะทุกคน เอาแล้ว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  อย่างวะ ออกมาแล้วเท่าไหร่ สามสิบเอ็ดวิได้สองคะแนนเย้ เก่งมากจริงๆอ่ะเมื่อกี้ถือว่าสามสิบวิก็ได้แล้วนะจริงๆเกือบได้สามคะแนนแล้วนะถ้ามันไม่ยืนแบบ เซอร์ประมาณสิบวิแรกอ่ะเออยืนมึนว่าหนูต้องทำอะไรนะแม่คือมันดันยืนมึนสิบวิแรกไงแล้วถัดจากนั้นมาก็คือเอาออกง่ายเลยนะคะต่อไปเดี๋ยวเราจะมาทดสอบน้องพอดกันบ้างว่าน้องพอดเนี่ยจะมีความฉลาดอยู่ในตัวบ้างไหมนะคะไป มาแล้วค่ะน้องพอดค่ะผู้กัดทุกอย่างนี่ไงผู้กัดทุกอย่างนะคะน้องพอดผู้กัดทุกอย่างพอตเตอร์พอด พอด พอตเตอร์พอตเตอร์พอตเตอร์นั่งก่อนนั่งนั่งเก่งมากโอ้ยยังมีความฉลาดอยู่คอยนะพอตเตอร์คอยคอยนะไป เฮ้ย ไม่น่าเชื่อ ห้าวินาทีเท่านั้น ห้าวินาที ทำไมเก่งอ่ะโอ้แล้วดูแบบ ฉันไม่สนใจ ลองอีกทีอยากรู้ว่ามันจริงเปล่า เฮ้ยมันของจริงว่ะหรือที่เขาบอกกันว่าเด็กซนคือเด็กฉลาดมันคืออย่างนี้หรือเปล่าคะทำไมอาพอฉลาดจังเลยโอเค อาพอดได้สามคะแนนนะคะต่อไปค่ะเดี๋ยวเราจะไปทดสอบวิธีที่สองกันค่ะ ต่อไปค่ะวิธีที่สองของเรานะคะคือการที่เราจะเอาอาหารหรือขนมนะคะซ่อนไว้ใต้ผ้าตอนนี้เพตาถูกน้องไม้จับไว้อยู่นะคะตอนนี้นะจับไว้ก่อนนะเพตาค่ะขนมอยู่ตรงนี้นะขนมอยู่ข้างล่างผ้านะคะอยู่ตรงใต้ผ้านะอยู่ตรงนี้นะเราจะจับเวลาดูค่ะภายในหนึ่งนาทีเพตาจะต้องเอาออกมาให้ได้ถ้าไม่ได้คือเท่ากับศูนย์ถูกไหมแล้วถ้าเกิดออกมาได้ก็คือสามโอเคพร้อมนะเพตาหนึ่งสองไปค่ะปล่อยตัว สิบแปดวิแล้วนะคะ เพตาเกือบได้แล้ว เฮ้ย ยี่สิบเก้าวินาที เพตาเก่งมากเสียงเคี้ยวแบบกรอบน้องเพเก่งมากค่ะน้องเพเก่งมากค่ะเย้ ยี่สิบเก้าวิเท่านั้นเองนะคะทุกคนต่อไปเบิกตัวคุณพอตเตอร์ค่ะพอตเตอร์พอตเตอร์มองนะพอตเตอร์นะคะขนมอยู่นี่นะ ขนมอยู่นี่นะ เอาละนะสามสองหนึ่งไปไปตัว ทำไงอะ ทำไงอะ มันได้กลิ่นแต่แบบมันไม่รู้ว่ามันจะเข้าไปยังไงสามสิบวิแล้ว ก็คือมันมันกัดผ่านผ้าอยู่อะตอนเนี้ย มันกัดกัด
ยอมแพ้เรียบร้อย
คือมันมันเจอขนมแล้วเว้ยแต่ว่ามันไม่รู้วิธีที่จะแบบมุดเข้าไปเอาใต้ผ้าห้าสิบวิแล้วพอห้าห้าห้าหกแปด เก้าหมดเวลา พอตเตอร์ไม่ได้คะแนนเศร้าเลยหยุดเลยอ่ะโอ้ยรู้อยู่เหรอว่าแข่งกันอยู่โอ้ยเอ็นดูพอตเตอร์ไม่ได้คะแนนนะคะในส่วนนี้โธ่ หมาโง่ของแม่โอ้ เรานะคะจะเอาขนมนะคะไปไว้ในช่องเล็กๆอย่างเงี้ยที่เราสร้างขึ้นมานะคะคือเราจะต้องพยายามให้เขาอะอยากใช้แบบมือในการช่วยแบบดึงเอาขนมมากินให้ได้วิธีการคือเราจะต้องให้น้องหมาเห็นด้วยนะคะว่าเราอะเอาขนมไว้ตรงไหนนะคะโอเคเพตาขา ขนมนะคะขนมอยู่ไหนเอออย่าเพิ่งปล่อยนะอย่าเพิ่งปล่อยนะจับไว้ก่อนขนมอยู่ไกลๆนี่แน่ อ่ะ ไปได้จับเวลาจับเวลาค่ะ อย่างนี้กี่คะแนนวะเพราะมันใช้ปากเก้าวิเองอะประเด็นคืออ๋อหมากูเตี้ยช่องเล็กแค่ไหนก็เข้าได้ขามันสั้นสำหรับกรณีหมาคอกี้อะเราว่าใช้อุ้งเท้าในการเอาซึ่งได้ของมายากกว่าเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าเมื่อเทียบกับหน้าแล้วอะขาสั้นกว่าหน้าเยอะเลยดูดิขายังไม่ถึงหน้าเลยอะจะใช้ขายังไงวะอย่างนี้ให้กี่คะแนนวะเนี่ยหนึ่งคะแนนค่ะ หนึ่งคะแนน ทำไมไม่สี่คะแนนอ๋อลืมไปขาสั้น โอเคเบิกตัวน้องพอสค่ะไปไปนะมีขนมตรงนี้นะไปได้ ขนมอยู่ในนี้ ขนมอยู่ในนี้เนี่ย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  ขนมอยู่ข้างในไงเนี่ยขนมอยู่ข้างใน เข้าไปเร็ว แต่นี่ได้กินไหมได้กินไหมอยากกินไหมนี่อยู่ข้างในเร็ว เฮ้ยมันไม่กล้าทำไมอ่ะปกติเราชอบมุดไม่ใช่หรอชอบไปอยู่ในซอกอ่ะคือเราต้องรอเนี่ยสามนาทีนะ ดูความพยายามของมัน เอาเร็วเข้าไปเร็ว ไม่กล้าเข้าอ่ะใกล้ขึ้นอ่ะ อืม เกือบสองนาทีแล้วคือใกล้มากอะถึงจะยอมกินอย่างเงี้ยต้องให้คะแนนหรือไม่ให้เนี่ยฮะถือว่ามันพยายามไหมวะอ่ะไม่เหรอ อ่ะโอเคงั้นข้อนี้พอดไม่ได้นะเพราะแม่ช่วยแล้วเหลือเกินแม่พยายามแล้วลูกแต่กติกาเขาว่าไว้อย่างนั้นนะโอ้เศร้าอีกแล้วอะ
พยายามจะฝืนไม่มีน้ำตา ในเวลาที่เธอเข้ามาถามไทย
ต่อไปนะคะคือเราจะเอาขนมซ่อนไว้ในถ้วยนะคะเราจะมีทั้งหมดสามถ้วยจะอยู่แค่ถ้วยเดียวให้หมาเห็นว่าเราซ่อนไว้ถ้วยไหนแล้วเราเอาหมาออกไปข้างนอกนะคะสามสิบวิทดสอบความจำค่ะว่ากลับเข้ามาในห้องเขาจะจำได้ไหมว่าขนมอยู่ที่ถ้วยไหนนะคะเพตาขาเพตาดูนะตรงนี้ตรงนี้ไม่มี อันนี้ไม่มี อันนี้มีขนมขนมนะขนมนะ ปิดไว้น้ำลาย น้ำลายหยดเพตาออกไปข้างนอกค่ะแป๊บหนึ่งสามสิบวิป่ะกินนมๆนะ ไปค่ะ เอ้ยเจอเลย เจอเลยเก่งมากค่ะ เก่งมากเย้ น้องเพคนฉลาดหมดค่ะต่อไปค่ะเบิกตัวคุณพอตเตอร์ค่ะไปมิสเตอร์พอตเตอร์ คอยนะต่อไปของพอตเตอร์นะครับพอตเตอร์เดี๋ยวพอตเตอร์ดูนะอันนี้ไม่มีอันนี้ไม่มีขนมขนมนะอยู่นี่นะ พอตเตอร์มานี่ก่อนเร็วมานี่เร็วมานี่เร็ว มาออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาสามสิบวิมาจับเวลาพร้อมนะไปพอตเตอร์ ขนมอยู่ไหน เมื่อกี้ไงเมื่อกี้ที่บอก ขนมอยู่ไหน
มีความพยายาม
อยู่ในอันนี้หรือเปล่าหรืออยู่ในอันนี้หรือเปล่าหรืออยู่ในอันนี้หรือเปล่า อันไหนขนมอยู่ไหน นี่เราต้องรอกี่นาทีนะสองนาที ก็คือน้ำลายไหลอะแบบรู้ว่าพูดว่าขนมอะแต่ไม่รู้ขนมอยู่ไหนอะ กลิ่นมันอยู่ที่มือ อุ๊ย
ยังยัง
พอหนูรู้ไหมเนี่ยว่าเมื่อกี้เราคุยอะไรกันจะได้กินไหมเนี่ยขนมอะ เอ้ย เก่งว่ะมันบอกว่าอยู่ในนี้ครับ อ้าวพอดอ่ะงั้นเล่นเอาอันใหม่พอดพอดพอดพอตเตอร์พอตเตอร์นี่ อยู่ไหน มันอยู่ที่นี่ที่ไหนเล่า อันนี้ก็ไม่ใช่ พอดทำไมไม่รู้เรื่องเลยอ้าว
มันเก่งเกมแรก
เออไอพอดมันทำไมมันเก่งแค่เกมแรกไม่เพราะเกมแรกมันเล่นอยู่ไงมันก็เลยกระโดดโลดเต้นของมันอยู่มันก็เลยหลุดออกมาง่ายปะโอเครวมคะแนนหน่อยค่ะ โอเคค่ะเราได้ทำการทดสอบครบแล้วนะคะสี่การทดสอบนะคะผลคะแนนออกมานะคะเพตราได้แปดคะแนนและพอตเตอร์ได้สี่คะแนนนะคะสำหรับคะแนนความหมายของมันคืออะไร ก็คือถ้าเกิดว่าตามคะแนนนะถ้าใครได้ สิบเอ็ดถึงสิบสอง คะแนนนะคะเป็นเจ้าตูบอัจฉริยะค่ะแปดถึงสิบคะแนนหรือว่าน้องเพนะคะเป็นนักเรียนเกียรตินิยมค่ะ เก่งมากเลยส่วนน้องพอดนะคะ สี่ถึงเจ็ด คะแนนเป็นหมาฉลาดปานกลางครับอย่างน้อยน้องพอดก็ไม่ได้โง่นะคะผมยังมีความฉลาดอยู่บ้างนะคะแล้วก็ หนึ่งถึงสาม คะแนนค่ะฉันเป็นนักเห่าฉันไม่ใช่นักคิดนะคะและถ้าหมาตัวไหนนะคะได้ศูนย์คะแนนเขาบอกว่าคุณอาจจะกำลังทดสอบไม้ถูพื้นอยู่ก็เป็นได้นั่นเองนะคะก็คือไม่ใช่หมาแล้วนะคะทั้งหมดทั้งมวลนี้นะคะก็เป็นวิธีการทดสอบ ไอ คิว หมาจริงๆแล้วมันยังมีอีกหลากหลายวิธีมากๆนะคะอันนี้เราหยิบยกมาแค่สี่วิธีเท่านั้นเองนะคะเพราะฉะนั้นใครชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะแล้วก็คราวหน้าอยากจะให้มาอัปเดตหรืออยากให้พาหมาไปทำกิจกรรมอะไรยังไงนะคะก็คอมเมนต์มาบอกกันได้เลยนะคะเจอกันใหม่คราวหน้าพอตเตอร์เพตามาลาคุณผู้ชมก่อนเร็วบ๊ายบาย บ๊ายบาย